สวัสดีครับผม ฉายแสงมวยเด็ด789ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทำไมไปอินเดียครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มีพวกพี่ๆที่ค่ายครับช่วยกัน
กับพวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ครับ อายุ17ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
58 59
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรสวนจันทร์เคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มวยเข่ามวยเดินครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับตามวางแผนรอขึ้นบนเวทีครับ
อย่างถ้าเข้าไปสอบน้ำหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาพอดีก็ จุด 1 จุด 2ครับ
ก็คือสบายๆเนาะ
ครับผม
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ประมาณ80-90ได้ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่บุรีรัมย์ครับ
เวลาวันนั้นเราเจอกับ
จงสนั่นลูกบุญมีครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ ชนะมา
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับผม 119
วันนี้ต่อย100
119
อ๋อเวทนี้เลย
ครับผม
สบายๆเลยเนาะ ร่างกายตอนนี้เป็นไง กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ80-90ได้
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ไม่มีอาการบาดเจ็บนะ
ไม่มีครับ
คือพร้อมเลย
ครับผม
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณเกือบ40ครับ30 กว่าอยู่ครับ
เรา คนจังหวัดอะไรครับ
เกิดที่กรุงเทพครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับรอ ดูผลงานได้ครับ
โอเคเต็มที่แน่นอน
ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชาย